สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราก็จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับหนังที่พวกเราได้ไปดูนะคะก็คือเรื่อง The Terminal ค่ะ
โดยเราจะถามข้อแรกก่อน เปิดประเด็นขึ้นมาเลย เพื่อนๆคิดว่าตัวเอกในเรื่องนี้เนี่ย หรือว่านาวอสกี้เนี่ยเขามีทักษะ ในศตวรรษที่ 21 ด้านไหนชัดที่สุด
อืม
เขา เขารู้สึกว่าเนี่ยนาวอสกี้อ่ะ ปรับตัวเก่งมากเก่งเก่งแบบเก่งเลยคือแบบตอนแรกที่เขามาใช่ปะเขาแบบสื่อสารภาษาอังกฤษอะไรไม่ได้เลยอ่ะแล้วแบบพอมาสังเกตดูคือช่วงหลังๆเขาก็จะเริ่มพูดภาษาอังกฤษได้แล้วแบบ รู้สึกว่าเขามีการปรับตัวการอยู่รอดอ่ะ ดีมากเอาชีวิตรอดได้ดีมากคนอื่นคิดว่าไง
ของเขาก็รู้สึกว่าเขาก็มีความปรับการปรับตัวเก่งนี่แหละแต่ว่าเห็นได้จากแบบที่เขาเข็นรถเข็นไปเก็บแล้วก็จะได้แบบเงินมาจำกลับมาใช่ไหมทำให้แบบเห็นว่าเขาแบบปรับตัวเก่งมากแล้วก็แบบมีความลื่นไหล มีการแบบว่าช่างสังเกตในการ มองอะไรเงี้ยทั้งที่เขาแบบไม่คุ้นเคยกับที่นี่แล้วก็ไม่รู้ภาษาไม่รู้อะไรเลยอะไรเงี้ย อืม
ส่วนตัวก็เห็นได้ชัดนะตอนดูหนังใช่ไหมก็จะเห็นว่าเขาไม่เลือกเลยห้องน้ำไม่มีห้องน้ำอาบน้ำไม่มีเขาก็เข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำใช้ซิงค์อาบน้ำเอาแล้วก็อะไรอีกนะนอนก็นอนบนเก้าอี้เอาไม่ได้เลือกนอนมากอันนี้จะเห็นได้ชัดมากมีคนไหนอยาก
อืม อืม
พูดเพิ่มเติมอีกไหมคะ อ่าไม่มีละงั้นเดี๋ยวไปข้อต่อไป เพื่อนๆคนไหนมีฉากที่ประทับใจในเรื่องนี้อยากจะแชร์ให้ฟังไหมคะ
ส่วนตัวนี้ชอบฉากที่ เจ้าหน้าที่ตอแรสใช่ไหมที่เขาโดน ขอแต่งงานจากหนุ่มที่ไม่เคยได้เห็นหน้ามาก่อนรู้แค่ว่าทำงานในที่ที่เดียวกันแล้วพอมาเจอหน้าแล้วเขาก็ตกลงแต่งงานกันเลยมันก็เป็นวัฒนธรรมที่อาจจะต่างกับประเทศไทยแล้วมันเป็นที่ประทับใจมากเลยว่าเขาตกลงทั้งที่ดูแค่การกระทำระหว่างทางเฉยๆอะไรเงี้ย มันน่าประทับใจมากก็เลยจำถึงตอนนี้
อืม
ที่จริงเขาก็ชอบฉากนี้เหมือนกันนะแต่เป็นตอนซีนที่วิกเตอร์ไปจีบแทนอะโอ๊ย มัน
เออ
จีบแทนแรกกับจะได้มีข้าวกินมันแบบมันดูน่ารักมากเลยแล้วก็ได้เพื่อนเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนนั้นด้วย ก็เลย
อืม
ชอบฉากนี้
เขาเขาชอบ
แล้วก็
เขาชอบฉากที่วิกเตอร์ช่วยแบบคนที่แบบเอายาเข้ามาเพื่อจะไปหาพ่ออะไรเงี้ยเหมือนแบบแสดงถึงความแบบจิตใจดีของวิกเตอร์แล้วก็ความแบบ แก้ปัญหาได้แบบมีความแก้ปัญหาเก่งของวิกเตอร์อะไรเงี้ยอืมชอบ
นี่ชอบฉากแบบที่เขาแบบว่ามาบอกว่าเนี่ยอเมริกาจะเปิดได้5 นาทีนะนายแบบสามารถออกไปได้นะแล้ววิกเตอร์ก็แบบ
อืม
ยืนอยู่ข้างหน้าแล้วก็ไม่ยอมไปแล้วรู้สึกว่า เขาดูมียังมีจิตสำนึกอยู่ว่าเออถ้าเขาออกไปอ่ะเขาจะผิดอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างจะตลกอยู่กับการที่มาหลบอยู่ใต้กล้องวงจรปิดอะเห็นฉากนั้นก็เออตลกดี เออนั่นแหละ
อืม
อืม
ประทับใจครับ
ไปที่ข้อต่อไปเลย นะ ก็มี
อืม
อืม
คำที่ทุกคนคิดว่าคำที่เหมาะสมกับภาพยนตร์ The Terminal คืออะไร ทุกคนว่ายังไง
การปรับตัวแหละอืมแบบ
อืม
ใหญ่ๆเลยอะว่าการปรับตัวเพราะว่าในเรื่องก็แบบแสดงให้เห็นว่าแบบเออแกเป็นคนที่ปรับตัวเก่งมากทั้งเรื่องเลยอืม ประมาณนั้น
ของเขาอ่ะของเขาคิดว่าเรื่องเนี้ยควรจะให้คำว่าอบอุ่นที่สุดเพราะว่าถ้าสมมติคิดเป็นตัวเราเป็นตัวเอกใช่ป่ะแล้วเราไปต่างประเทศพูดภาษาเขาก็ไม่เป็นแล้วยังเข้าประเทศไม่ได้อีกต้องมาติดอยู่ที่เนี่ยแต่ว่าได้เพื่อนได้อะไรเยอะแยะมากมายจะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่น่ากลัวนะอันเนี้ยเขาคิดว่ามันควรจะเป็นคำว่า
อืม
อืม
อบอุ่นอืม
อืม
เออนั่นแหละ
นี่อีกคำหนึ่งก็คือคำว่ารอคอยรู้สึกว่าเรื่องนี้คือชัดมากเรื่องการรอ
รอ รอจริง
รอเก่งใช่ใช่
อืม
รอ
รอ
รอเก่ง รอตัวเบลเลอร์เลย
จริง ว่าแบบ ผลลัพธ์จะเกิดยังไงอย่างเช่นตอนที่ เขารอโทรศัพท์จากคนที่จะเขาอยากจะทำงานแล้วเขารอรับโทรศัพท์จากเจ้านายเพื่อจะรับงานทั้งที่รู้อยู่แล้วว่า หรือเขาไม่รู้ว่าอาจจะไม่ได้รับงานเขาก็ยังรอ
เขาไม่รู้
อืม
อืมเขาก็ยังรออยู่
รอ ให้ต้าความรอ
<laughs>
เออ เออแต่เขาอะมีบางอย่างที่สงสัยคือ
อืม
คือเขาแบบดู แบบดูไปดูภาคอังกฤษมาแล้วคำว่าแบบ T of U crowd ในหนังเนี่ยมันแปลว่าอะไรอะ
เขารู้คือเหมือนเขาเปรียบเทียบประมาณว่าอุ้ย เหมือนเขาเปรียบเทียบประมาณว่ามีผู้ชายหนึ่งคนกับผู้หญิงสองคนอยู่ด้วยกันมันอึดอัดนะเขาสื่อประมาณว่าเฮ้ยเจ้าชู้ถ้าเกิดเป็นคนเจ้าชู้เนี่ยอยู่หลายๆคนมันจะอึดอัดนะมันไม่ดีกับความสัมพันธ์นะแบบนี้ค่ะ คิดว่าแบบนั้น
อืม
ชีวิตคู่มันต้องมีทั้ง
เหมือนพระเอกจะไม่ชอบอะ
อืม
นะชีวิตคู่มีแค่สองคน
ใช
อืม่
ไปข้อต่อไปเลยนะ
อืม
มีใครจะพูดอะไรไหม
ไป
ไม่
ข้อต่อไปเลย
ไปเลย
ตอนที่วิกเตอร์กับเอมิเลียคุยกันแล้ววิกเตอร์บอกว่า ตอนที่ กำลังรออะไรบางอย่างอยู่ใช่ไหมแล้วเอมิเลียก็เลยถามว่า รออะไรอยู่ล่ะแล้ววิกเตอร์ตอบกลับมาว่ากำลังรอเธออยู่ทุกคนรู้สึกยังไงกับคำนี้เหรอ
เขินครับ
เออดูอบอุ่นดีอะ
เออ
มวลมันดี
เออมันอบอุ่นดีเนาะ
อืม
มันเหมือนแบบ feel เหมือนแบบเราไปที่ที่หนึ่งมาที่เราไม่คุ้นเคยแล้วพอเรารู้ว่าแบบ มีคนเรารอเราอยู่เราก็รู้สึกอุ่นใจอะใช่ปะ
อืม
แบบเอ้ยมันอุ่นใจที่แบบเฮ้ยมันยังมีคนรอเราอยู่เว้ยอะไรอย่างเงี้ย อืม
แล้วเรารู้ไหมว่าฉากที่ขนาดแบบแฟรงค์ไดสันหรือเปล่า แฟรงค์ไดสันเนาะที่เขา
ฮะ
อืม
ให้นาวอสกี้ออกจาก Terminal แต่นาวอสกี้ก็ไม่ยอมออกทุกคนคิดว่าเพราะอะไร
นี่ว่าแบบอาจจะเป็นความซื่อ <laughs> ไม่รู้อะ
เออ
รู้สึกว่าพระเอกซื่ออะก็เลยไม่ออกเฉยๆอืมไม่ก็แบบเห็นกล้องวงจรปิดมันแบบจับตามองฉันอยู่ก็เลยแบบ ไม่ออกดีกว่าฉันจะรออยู่ตรงนี้
อืม
ฉันขอรออยู่แกมองฉันอะอย่างเงี้ย อืม
คือมันมีอยู่สองอย่างคือซื่อสัตย์ กับ
อืม
ซื่อบื้อ
ซื่อบื้อ
<laughs> ก็จริง
นั่น
ถูกถูก
นั่นแหละก็คือมีอยู่
ซื่อมีสองความหมาย
มีสองซื่ออะก็เลยไม่รู้ว่า
อืม
ซื่อไหนนะ อะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าเออเขาอาจจะแบบมีจิตสำนึกอยู่เพราะคนนั้นนะบอกว่าอุ้ยรอนะก็รอจริงบอกแล้วว่าเรื่อง
อืม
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 นี้คือ รอ
รอ
<laughs>
ถูก
รอ
เหรอ ใช่
สุดยอดการรอค่ะ
หรืออาจจะแบบ มองว่ากฎหมายมันรุนแรงมันรุนแรงมากก็เลยแบบให้
อืม
อยู่ในกฎหมายดีกว่า นับถือความถูกต้อง อืมก็เลยไม่กล้า
จริงๆเขาอาจจะแบบ
อืม
ออกหรือเปล่า
ไม่ชอบผิดกฎก็ได้เพราะว่าด้วยความแบบประเทศเขาอะ อ่าแบบเกิดสงครามตลอดแล้วไม่เป็นเรื่องผิดกฎหมายเขาเลยแบบรู้สึกไม่โอเคกับเรื่องนี้มากๆก็ได้
อืม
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 ทีนี้เรื่องเนี้ยมันอยู่ในสนามบินใช่ปะทีนี้สนามบินก็ต้องเกี่ยวกับการเดินทางทุกคนคิดว่าถ้าเราจะเดินทางไปประเทศอื่นเนี่ย มีอะไรที่สำคัญบ้างต้องพกไปด้วย
ภาษา
<laughs> เออ
วอน
จริง
ทุกคนเรียนภาษาอังกฤษเถอะ วอน
อืมใช่
ภาษาอังกฤษไม่ต้องภาษาบ้านเอ้ยไม่ต้องภาษาที่ประเทศที่เราจะไปก็ได้ภาษาอังกฤษภาษา
อืม
อังกฤษ
กลางขอร้องเถอะไม่งั้นคุณจะอยู่
ใช่
อืมก็
ยากมาก
ถ้าเราแบบไม่ใช่เป็นคนลื่นไหลแบบ
เรื่อง
แบบ
ครับ
แบบตาคนนี้ก็คือ
เรา
ใช้ชีวิตไม่ได้แน่นอน
วอน ภาษาอังกฤษ please
อืม นี่ว่าแบบเรื่องการมองโลกในแง่ดีด้วย
อืม
พกไปด้วย ทำให้แบบการมองโลกในแง่ดีก็อาจจะแบบทำให้เราไม่เครียดกับแบบสถานการณ์ที่เราเจอไม่ว่าจะเป็นแบบปัญหาอะไรติดตมไม่ให้ผ่านเข้าประเทศก็ยังแบบ ก็ยังไปต่อได้ไม่แบบไม่เสียศูนย์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าการมองโลกในแง่ดีก็ทำให้แบบเออ เหตุการณ์ต่างๆผ่านไปได้ด้วยดีอะไรอย่างนี้อืม
อืม
ไปข้อต่อไปเลยไหม
อืม
คือแบบว่าในภาพยนตร์เนี่ยอยากรู้ว่าทุกคนอ่ะได้ความรู้อะไรเกี่ยวกับการเดินทางระหว่างประเทศบ้างอะไรเงี้ยสำหรับเขาเนี่ยเขารู้สึกว่าเอ้ยเขาได้รู้ว่าแบบประเทศบางประเทศต้องใช้วีซ่าในการเข้าบางประเทศไม่ต้องอะไรเงี้ยอืม
สำหรับเขาคือต้องตรวจสอบสถานการณ์ของประเทศของตนเองกับประเทศปลายทางด้วย เออมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอย่างเช่นเหมือนในหนังใช่ไหมสงครามใครจะรู้ว่าจะเกิดสงคราม
อืม
อืมเขาให้ต้องติดอยู่ใน terminal อยู่ตั้งนาน
อืม
9 เดือน
อืม 9 เดือน
ช็อกตาย
<laughs> จริงเขาเก่งมาก แล้วทุกคนมีคำถามอะไรเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ไหมแบบหลังจากดูจบอะไรเงี้ย คือเขาก็มีคำถามเหมือนกันคือเขามีคำถามว่าวีซ่าที่ใช้เข้าอเมริกาเนี่ยคือแบบมีอายุสูงสุดอะกี่ปีเพราะว่าอย่างแบบถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างแบบหนังภาพยนตร์เรื่องนี้ใช่ไหมมันอาจจะทำให้เราติดอยู่ในนั้นนานมากก็เลยแบบไปสืบค้นว่ามันอยู่ได้กี่ปีใช่ไหมก็คือ วีซ่าอเมริกาเนี่ยสามารถอยู่ได้สูงสุดนะสูงสุดเลยอะ10 ปีแต่ว่ามันก็จะมีวีซ่าแบบชั่วคราวด้วยอาจจะแบบ2 ปีอะไรอย่างนี้อืม ประมาณนั้นมีใครมีคำถามอีกไหม เกี่ยวกับหนัง
เออเขาได้ว่าความสำคัญของพาสปอร์ตเพราะว่าเห็นจากประเทศของพระเอกมีสงครามทีนี้ ก็เลย พาสปอร์ตจากประเทศเนี้ยเลยไม่ถูกยอมรับ ใช่ไหมล่ะ
อืม
ก็เลยอยากรู้ว่าเอ้าถ้าอย่างนั้นพาสปอร์ตมันสำคัญยังไงก็คือพาสปอร์ตเป็นเอกสารที่ใช้รับรองสัญชาติของผู้ถือซึ่งออกโดยรัฐบาลของประเทศนั้นๆเพื่อใช้ในการเดินทางระหว่างประเทศ
อืม
อืม มีใครมีคำถามเพิ่มไหม
ของเขาอยากรู้
เราเรา เรามีคำถาม
อืม
แบบว่าคือในดูในหนังเราเห็นว่าผู้แบบว่าอเมริกาที่แบบว่าเป็นคนคอยตรวจคนเข้าเมืองอะคือเราก็เห็นว่าเขามีอำนาจในการแบบว่าให้สั่งให้พระเอกแบบอยู่แบบนี้หรอห้ามแบบว่า ยื่นเรื่องไปทำอย่างอื่นแบบช่วยเขาได้ไหมทำไมรู้สึกแบบมึงทำไมคุณต้องแกล้งเขาขนาดนั้นตั้ง9 เดือนต้องอยู่ในนั้นนะเออแบบว่า
อืม อืม
มันควรจะใจดีกว่านี้ไหมควรจะแบบหาทางแก้ให้มากกว่านี้ป่ะ
อืม อืมอืมแกได้คำตอบมาว่ายังไงบ้างแบบแก ได้หาคำตอบมาไหม
เราได้คำตอบอะมาหามาประมาณว่าเขามีสิทธิ์ที่จะแบบว่าให้เข้าหรือไม่เข้า เป็นสิทธิ์ของเขาได้เลยแต่ว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบว่าให้แบบไปชี้พุงให้กระรอกดูเหมือนในนั้นอะไรอย่างเงี้ย ว่าเออนี่เปิดได้5
อืม
นาทีนะมันเป็นการแบบว่าเขาผลักใส่คนที่จะเข้าประเทศเขาเกินไปเขาเราก็เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนั้นซึ่งสิทธิ์นี้มันควรจะแบบว่ายื่นต่อไปที่หน่วยงานที่ช่วยเหลือเขาได้
อืมอืมโอเค ไปข้อต่อไปเลยไหม
ได้
ข้อต่อไปนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าทุกคนที่ดูหนังเรื่องนี้ได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้บ้างถ้าเป็นแบบว่าส่วนตัวเรารู้สึกว่าเออมิตรภาพแบบเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะเราไปเจอคนที่เราไม่รู้จักตอนแรกก็คุณลุงที่ถูพื้นก็เหมือนจะไม่ชอบอะไรเงี้ยจนมาวันนึงได้รู้จักกันจริงก็รู้สึกว่าเออเนี่ยแบบเขาก็เป็นคนดีนะก็เลยแบบช่วยพระเอกทุกทางถึงแม้กระทั่งจะต้องแบบว่าส่งกลับไปประเทศตัวเองที่ตัวเองมีคดีมารู้สึกว่ามันเป็น เออมันเป็นเพื่อนจริงๆเขาเป็นเพื่อนที่เข้าใจกันจริง
อืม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 
ๆเราทุกคน
อืม เขา
คิดว่าไง
เขารู้สึกว่าข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้คือเราต้องแบบเป็นคนที่ปรับตัวกับสถานการณ์ที่เจอให้ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเหตุการณ์ทั้งแบบทั้งเรื่องอะไรเงี้ยก็แบบมีอุปสรรคมากมายเกิดขึ้นใช่ไหมแล้วก็พระเอกก็สามารถปรับตัวแล้วก็สามารถทำให้ทุกทุกเหตุการณ์นั้นแบบผ่านไปได้ด้วยดีก็เลยแบบรู้สึกว่ามันเป็นข้อที่เราควรเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันก็คือด้านการปรับตัวกับเหตุการณ์ที่เราแบบเจออะไรเงี้ยเราต้องแบบ ฝึก skill นี้ไว้ในอนาคตที่เราต้องแบบไปทำงานหรือว่าไปใช้ชีวิต นอกมหาลัยนอกโรงเรียนอะไรแบบนี้อืม
เราอะรู้สึกว่า ไม่คิดว่า skill เนี้ยมันจะช่วยอะไรได้หลายๆอย่างเช่นแบบ การสังเกตฉากแรกที่รู้สึกว่าการสังเกตแบบมีผลจริงๆคือฉากที่ตัวละครแฟรงก์อะที่เป็นหัวหน้าคือเขาอะเห็นกลุ่มทัวร์จีน แล้ว
อืม
แบบเห็นแต่งชุดมาไปดิสนีย์ไปดิสนีย์แน่ๆ100%เออเสร็จปั๊บเขาอ้าวทำไมจะไปดิสนีย์ปกติคนไปดิสนีย์เราก็ต้องไปแบบ ถ่ายรูปกับมิกกี้เมาส์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่คือไม่มีกล้องสักคนกลายเป็นว่าเออเป็นแบบกลุ่มแบบผิดกฎหมายจริงก็คือแบบ
อืม
เป็น skill ที่แบบ เฮ้ยมันสามารถดูได้ขนาดนี้เลยเหรอแล้วก็แบบฉากที่แบบพระเอกเห็นว่ามีคนแบบที่แบบไอซ์พูดไปคือที่เอารถเข็นไปแล้วก็ได้เงินมาได้แบบได้เงินค่าเช่ามาก็คือเป็นทักษะการสังเกตเหมือนกันแล้วรู้สึกว่าทักษะเนี้ย
อืม
มีความสำคัญมากก็เลยแบบ มันเป็นข้อคิดหนึ่งที่แบบเออทักษะนี้มันก็สำคัญเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ คนอื่นคิดว่าไง
เขา
อยาก
เขาคิดว่าเพราะเรื่องนี้อะนะมันจะไม่เกิดขึ้นบานปลายขนาดนี้ไม่ต้องรอนานขนาดนี้ถ้าตัวเอกรู้ภาษาตั้งแต่แรก เพราะว่าตั้งแต่เขาเข้ามาเขา
อืม
จริง
ถามว่าขอบัตรขอดูบัตร อันไหนอะรู้จักใครบ้างไหมครับ รู้จักใครอะครับอ้าว <laughs> ก็คือไม่รู้ภาษามันอาจจะแบบแก้ปัญหาได้ดีกว่านี้ถ้าเขารู้ภาษามาตั้งแต่แรกอืม
อืม ใช่ใช่ภาษาอังกฤษสำคัญไม่ภาษาภาษาสากลสำคัญมาก
ค่ะ ภาษากลางภาษาสากล
อืม
อืมสำคัญจริง
อืม จริง
ๆใครอยากเสริมตรงไหนไหม
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว <laughs> งั้นพวกเราก็ขอจบการพูดคุยเกี่ยวกับหนังเรื่อง The Terminal ไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย